สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเด็นดีๆมาฝากเพียบเลยนะครับ เช่นเรื่องของสถิติคูซูมาที่มีการบ่งบอกว่าเขาคือกองหลังที่โหม่งเทพสุดของยุโรปในฤดูกาลนี้เลยนะครับ รวมไปถึงมีอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของเบนชิเวลมาฝากกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนนะครับ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองท้ำเสียนะครับ สรรพคุณตามนี้เลยนะครับ สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้ หรือว่าจะสั่งผ่านทาง Facebook Fanpage ก็ได้ เช่นเดียวกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันนะครับ บอกใน Facebook Fanpage เลยนะว่ามาจากช่องของ Peter Boat นะครับ แล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official ตอนที่ สาม เอาไว้ด้วยครับ วิเคราะห์เกมรับเชลซีดูได้บนแอปพลิเคชัน The Fifth Stand เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็รายละเอียดในการเข้าดูให้ใน description ของคลิปนี้นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของเบนชิเวลกันก่อนเลยนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามีรายงานจากสองสื่อที่ทิศทางแตกต่างกันไป แล้วก็ช่วงเวลาต่างกันนะครับ เอาเมื่อ หก ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แมตต์ลอนะครับของเทเลกราฟอัปเดตอาการชิเวลที่เจ็บมาจากเกมทีมชาติอังกฤษพบกับเบลเยียม และต้องโดนเปลี่ยนตัวออก บอกว่าเป็นอาการกระตุกที่แผ่นหลัง แล้วนักเตะก็หวังว่าจะไม่ใช่อาการที่รุนแรง ซึ่งต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อ นอกจากนี้ต่อให้มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรง แต่ก็เป็นไปได้ยากมากนะครับที่จะมีส่วนกับแมตช์ของทีมชาติอังกฤษในคืนวันพุธนะครับ ซึ่งจะต้องเจอกับไอซ์แลนด์ แต่ย้ำอีกทีนะครับว่าของแมตต์ลอเมื่อ หก ชั่วโมงที่แล้วทว่าในทางกลับกันครับของ London Evening Standard นะครับเมื่อ สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้ว คืออัปเดตใหม่กว่านะครับ ไม่รู้ของใครถูกนะ แต่เขาบอกว่า เบนชิเวลอาจจะกลับมามีชื่อลุ้นแข่งให้กับทีมชาติอังกฤษในวันพุธได้ หลังการประเมินร่างกายเบื้องต้นไปเมื่อวานตอนค่ำเนี่ยไม่มีปัญหา ซึ่งไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรง ต่างจากของจอร์แดนเฮนเดอร์สันลิเวอร์พูลแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงแมนซิตี้ที่หนักกว่าจนต้องกลับสโมสรทันทีนะครับ แล้วเชลซีก็หวังด้วยว่าชิเวลจะไม่เจ็บเพิ่มเติมอีก แล้วก็หวังให้ฟิตทันในเกมเจอกับนิวคาสเซิลในเกมลีกวันเสาร์นี้นะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกไปครับว่าของ London Evening Standard เขารายงานใหม่กว่า เพราะฉะนั้นถ้าของแมตต์ลอถูกเราก็เชื่อแมตต์ลอ แต่ถ้าเกิดของ London Evening Standard รายงานถูกต้องก็ไม่ได้หมายความว่าแมตต์ลอมั่วนะครับ เพราะแมตต์ลออัปเดตเมื่อ หก ชั่วโมงที่แล้ว แต่ของ London Evening Standard เขาอัปเดตใหม่กว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าของใครจะถูกต้องและจะเป็นยังไง แต่โดยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ไม่ว่าของใครจะแม่นหรือไม่แม่นนะ ผมแค่รู้สึกว่าถ้านักเตะเจ็บแล้วโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรกเล่นต่อไม่ไหวเนี่ย ทีมชาติก็ควรจะต้องเห็นอกเห็นใจสโมสรบ้างไม่ควรฝืนให้นักเตะลงสนามต่อถูกไหมครับมันต้อง save ร่างกายเพื่อกลับมาเล่นเกมลีกด้วยแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ยการันตีแล้วนะครับว่าไม่ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกแล้วเท่ากับว่าเกมเจอกับไอซ์แลนด์มันก็ไม่ได้ถึงขั้นมีความหมายมากผมก็คิดว่าถ้าอังกฤษยังบ้าส่งชิลเวลลงเล่นอีกนะครับผมว่าโดนแฟนเชลซีด่าเละครับหัวร้อนแน่นอนคือคือคนเจ็บโดนเปลี่ยนออกต่อให้ประเมินร่างกายมาบ้างแต่มันก็ควร save ความเสี่ยงไว้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นภาวนาให้เบนชิลเวลไม่ต้องเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมเจอกับไอซ์แลนด์นะครับคือเราไม่ได้เชียร์ให้เขาไม่อยากรับใช้ทีมชาตินะแต่เรามองถึงสภาพร่างกายในระยะยาวของเบนชิลเวลเป็นหลักนะครับขอให้เจ็บไม่หนักแล้วกลับมาลงฝึกซ้อมเรียกความฟิตกับเชลซีโดยเร็วที่สุดนะครับ ไปดูบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์ แลมพาร์ดกันบ้างดีกว่านะครับเขาพูดถึงหลายประเด็นน่าสนใจและผมว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีเลยเอามาฝากกันนะครับพูดถึงการเข้าใจในตัวนักเตะก่อนนะครับแลมพาร์ดก็บอกว่าการวิจารณ์หรือการบ่นคนอื่นเนี่ยมันถือเป็นเรื่องปกติมากในวงการฟุตบอลเลยเพราะตอนที่ผมยังเป็นนักเตะเนี่ยบางครั้งเวลาเสียประตูผมก็หงุดหงิดกองหลังเอ้ยกองหลังพลาดปะวะพอผมป้อนโอกาสแล้วกองหน้ายิงไม่ได้อ้าวทำไมกองหน้ายิงไม่คมเลยวะแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อเวลาผ่านไปพอโตขึ้นแลมพาร์ดบอกว่าคนที่ผมวิจารณ์หนักสุดไม่ใช่เพื่อน แต่มันเป็นตัวเองต่างหากนะครับเพราะตัวผมเองก็ทำผิดพลาดเยอะเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องในหรือนอกสนามดังนั้นเมื่อผมมาเป็นผู้จัดการทีมผมรู้ว่า feel สมัยนักเตะมันเป็นยังไงเราไม่ได้มีแนวคิดเหมือนกับนักเตะดาวรุ่งตอนนี้ที่สร้างความผิดพลาดเยอะนะครับดาวรุ่งบางคนอายุน้อยก็มีเรื่องปัญหานอกสนามบ้างแต่แลมพาร์ดบอกว่าเราก็ต้องพยายามเข้าถึงนักเตะและเข้าใจพวกเขาว่าคนเราพลาดกันได้มันสามารถกลับตัวกันได้นะครับเขาก็เล่าถึงมุมมองตอนที่ทั้งเป็นนักเตะดาวรุ่งเป็นนักเตะ senior แล้วก็มาเป็นโค้ชนะครับแลมพาร์ดพยายามเข้าใจนักเตะให้มากที่สุด แล้วก็พูดถึงเรื่องของความสามัคคีในสโมสรนะครับ ความสามัคคีในสโมสรแลมพาร์ดบอกว่าผมอยากให้สปิริตของเชลซีดีต่อเนื่องเราต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันงานของผมคือเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้อง control ทุกอย่างให้ดีและหากมีบางอย่างที่ผมไม่ชอบผมจะลงมือแก้ไขทันทีเพราะผมอยากให้นักเตะเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเมื่อลงสนามผมอยากให้พวกเขาเกื้อหนุนกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีผมก็เลยเอามาฝากกันนะครับของแฟรงค์ แลมพาร์ด นอกจากนี้ครับยังมีความเห็นของอดีตนักเตะเชลซีครับกุสโปเยนะครับออกมาพูดถึงสถานการณ์ของแฟรงค์ แลมพาร์ดในตอนนี้ด้วยนะครับว่าเป็นเช่นใดนะครับ แล้วผมชอบมากกับบทสัมภาษณ์ของกุสอันนี้นะฮะโปเยบอกว่า ผมชอบในสิ่งที่แลมพาร์ดทำเมื่อฤดูกาลก่อนนะมันยอดเยี่ยมมากเพราะว่าเชลซีไม่ได้ซื้อใครเลยแต่กลับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้โปเยบอกว่าแลมพาร์ดเนี่ยปลุกอะดรีนาลีนของนักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ ดาวรุ่งเหล่านี้ทุกคนในทีมเนี่ยเมาท์แทมมี่ลีสเจมโทโมรี่พวกเนี้ย โปเยบอกว่าแลมพาร์ดปลุกอะดรีนาลีนของนักเตะเหล่านี้ให้เล่นได้ดีแบบเหลือเชื่อเลยแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ความคาดหวังมันต่างออกไป เพราะเชลซีซื้อซื้อนักเตะมากมายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทุ่มเงินไปมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นความคาดหวังความกดดันมันก็ต้องมากขึ้นโปเยบอกว่าแลมพาร์ดก็ทราบเรื่องนี้ดีและถ้าถามว่าแลมพาร์ดจะกดดันไหมโปเยบอกว่าถ้าเป็นผมนะ ผมยอมกดดันเพื่อแลกกับกลุ่มนักเตะที่มันดีขึ้นและผมชอบที่จะให้เสี่ยหมีทุ่มเงินให้สองร้อยล้านปอนด์อันเนี้ย ผมถูกใจคำพูดของกุสตาโวโปเยมากครับเพราะอะไรเพราะโอเคคนบอกว่าโอ้โหซื้อเยอะแลมพาร์ดกดดันกดดันแต่ให้คิดตามกันนะให้คิดแล้วมองภาพตามกันนะถ้าซื้อเยอะ แล้วกดดัน แต่นักเตะคุณดีขึ้น เยอะมากๆเทียบกับการที่ไม่กดดันให้เงินซื้อแค่คนเดียวแต่ทีมไม่ต่างจากปีที่แล้วเป็นคุณคุณเลือกอะไรคุณจะเลือกแบบไม่กดดันทำงานชิวๆลุ้นแค่ top five top six แบบเนี้ยแต่ทีมไม่ดีขึ้นผมว่าเป็นผมผมก็ยอมเลือกความกดดันไหมเพราะว่านักเตะมันดีขึ้นจริงๆแล้วเราซื้อไปสองร้อยกว่าล้านปอนด์ได้ตัวรุกมาสามตัวรับมาสามถูกไหมครับผมว่ามันเป็นความกดดันที่ถ้าถามโค้ชคนอื่นให้เลือกระหว่างไม่ซื้อเลย กับซื้อแล้วกดดัน แต่ทีมดีขึ้นเลือกอะไรเป็นผมผมก็เลือกซื้อแล้วทีมดีขึ้นนะครับยอมแลกความกดดันเพื่อให้ทีมมันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างถูกใจกับกับคำพูดนี้ของกุสตาโวโปเยเป็นพิเศษนะครับเรียกว่าเป็นการตอกหน้านักวิจารณ์หลายคนบอกแลมพาร์ดกดดันกดดันกดดันเออเป็นความกดดันที่ผมว่าแลมพาร์ดก็ชอบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ผลงานภาคหลังของเชลซีเล่นได้ดีขึ้นเนี่ยก็ต้อง ต้องพูดถึงสตาฟที่เซ็นเข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็คือแอนโทนีแบร์รี่นะครับซึ่ง เว็บไซต์ตรีบูน่านะครับเขาเขียนคอลัมน์วิเคราะห์นะครับว่าแอนโทนีแบร์รี่สตาฟคนใหม่ที่เซ็นเข้ามาเนี่ย สร้าง Impact อะไรบ้างให้กับเชลซีเขาบอกว่าสิ่งแรกก็คือปรับปรุงสถิติต่างๆดีขึ้นหมดเลยเช่นเกมรับที่เสียประตูยากขึ้นเมื่อได้ซิลวาเมนดี้ชิเวลสถิติการลุ้นยิงประตูแบบจ่อๆกับการจ่ายบอลในแบบที่ต้องเป็นแอสซิสต์แน่ๆก็มากขึ้นด้วย ลูก set play ก็ดีขึ้นปีก่อนเชลซียิงประตูจากลูกตั้งเตะไปสิบเอ็ดประตูแต่ปีนี้เพิ่งเตะไปแปดนัดแต่ทำได้แล้วถึงหกประตูเท่ากับครึ่งหนึ่งของฤดูกาลก่อนทั้งที่ยังแข่งไม่ถึงครึ่งซีซั่นเนี่ย เขาชื่นชมว่าดีเลยนะครับและส่วนใหญ่มาจากกองหลังด้วยนอกจากนี้ตรีบูน่ายังสังเกตในคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมของเชลซีหลายๆครั้งนะครับเขาบอกว่า เห็นได้ชัดเลยว่าแบร์รี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแกนนำในการฝึกซ้อมของทีมเลยโดยเฉพาะการจัดระเบียบเกมรับพ่อของริสเจมส์ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่าแบร์รี่เป็นโค้ชที่มีเทคนิคสูงมากเขาคุยกับผู้เล่นเยอะมากๆจริงๆไซมอนจอห์นสันนักข่าวของ The Athletic ยู เค ก็บอกว่าแบร์รี่เป็นนักพูดนักตะโกนมีอิทธิพลในการฝึกซ้อมนะครับเรียกว่าเอาเข้ามาแล้วสร้าง Impact ได้ทันทีแล้วก็สร้างพลังเชิงบวกให้แก่เชลซีได้ดีมากๆด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เว็บไซต์ตรีบูน่าเขียนชื่นชม สตาฟโค้ชคนใหม่ของเชลซีที่แลมพาร์ดดึงเข้ามาร่วมงานในซีซั่นนี้แล้วก็เกมรับของเชลซีก็ดูดีขึ้นแบบจริงๆนะครับทีนี้ครับพอเกมรับดีขึ้นนักเตะคนหนึ่งที่สถิติโดดเด่นพุ่งขึ้นมาคือคนนี้ครับ คูดซูมานะครับซึ่งมันมีข้อมูลมาครับจาก ซี ไอ อี เอส Football Observatory นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านสถิติที่ดังมากผมใช้คำว่าถ้าเป็นด้านสถิติของฟุตบอลที่การบันทึกไว้ยาวๆนะ ผมว่าเผลอๆดังสุดของยุโรปเลยก็ว่าได้เขาออกมาบอกกันว่าคูซูมาเนี่ยโหเป็นกองหลังที่ดวลกลางอากาศเทพที่สุดของยุโรปตอนนี้นะครับวัดกับใครบ้างวัดกับใครบ้างเขาบอกว่านับเฉพาะคนที่มงชนะ ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปไม่เอาคนที่แบบกระโดดมงสองครั้ง แล้วชนะสองครั้งคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่เอานะครับเพราะว่ามันก็วัดอะไรไม่ค่อยได้เอาคนที่มงยี่สิบครั้งขึ้นไปและต้องเล่นอยู่ในสิบลีกใหญ่ยุโรปนะครับ ซึ่งซูม่าอยู่อันดับหนึ่งของยุโรปตอนนี้เลยนะครับเขาพยายามทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้งมงชนะยี่สิบหกครั้งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งของท็อปสิบลีกยุโรปนะครับ ตามมาด้วยอันดับสองเป็นกองหลังของอตาลันตานะครับชื่อว่าถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับชื่อว่าซีมซิมซิตี้นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะผมไม่ชัวร์เรื่องชื่อของเขานะครับยังไม่ได้ไปเปิดดูว่าสะกดชื่อที่ถูกต้องอ่านว่าไงแต่ว่าแต่ว่าชื่อหน้าอ่านว่าเบรัตนะครับของอตาลันตา พยายามหม่งยี่สิบสามชนะยี่สิบสองนะครับคิดเป็นชนะประมาณ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสามนะครับคือแฮร์รี่แม็กควายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพยายามทั้งหมดสามสิบชนะยี่สิบเจ็ดคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ซูม่าเนี่ยหม่งชนะมากกว่าแฮร์รี่แม็กควายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกทั้งที่คนชื่นชมแม็กควายว่าโอ้โหเป็นเต้ยในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับแต่ซูม่าสถิติดีกว่าแฮร์รี่แม็กควายแล้วซูม่าก็สถิติดีกว่าราฟาเอลวารานของเรอัลมาดริดด้วยวารานเนี่ยชนะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเยอรี่มีน่าเจ้าเวหาของเอเวอร์ตันด้วยนะครับที่ แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่ก็คือไล่เรียงมานะครับแต่ละคนว่าเป็นยังไงมาจากลีกอังกฤษบ้างอิตาลีสเปนฝรั่งเศสฮอลแลนด์เบลเยียมต่างๆรวมกันท็อปสิบลีกยุโรปและเป็นการบ่งบอกว่าซูม่ามีสถิติการหม่งที่เทพสุดของยุโรปตอนนี้นะครับ หม่งยี่สิบเจ็ดชนะยี่สิบหก ในเกมลีกและเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรออะไรนะครับปรบมือครับ โอ้ปีนี้เล่นดีขึ้นจริงๆนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ซูม่าถ้าถามว่ามีพลาดไหมก็มีพลาดนะเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่ส่งคืนหลังไม่ดีแล้วไปโยนขี้ให้กับเกป้านะครับแต่ที่เหลือโดยรวมหลังจากนั้นเขาเล่นได้ดีนะครับแล้วซูม่าเนี่ยทำประตูจาก set play ไปแล้ว สามลูกถูกไหมมีเกมเจอกับไบรตันนัดเปิดซีซั่นเกมเจอคริสตัลพาเลซแล้วก็เกมเจอกับเบอร์ลี่ นอกจากจะโหม่งเก่งแล้วโหม่งทำประตูได้ด้วยนะครับ แล้วก็มันมีการยกคำพูดของแฟรงค์แลมพาร์ดที่เคยชื่นชมซูม่าไว้ บอกว่ามันน่าประทับใจมากเกี่ยวกับซูม่า สิ่งที่เขามอบให้เรามันยอดเยี่ยมจริงๆ เขาทำประตูจากลูกตั้งเตะได้ แล้วก็ป้องกันประตูจากลูกตั้งเตะได้ดีด้วย เขาเนี่ยปรับปรุงได้ดีขึ้นจากปีที่แล้ว นอกจากนี้ซูม่าก็อยู่กับเรามานาน เขาเคยโชคร้ายที่เจ็บหนัก แต่ตอนนี้เรารู้สึกสบายใจในตัวคูดซูม่านะครับ เรียกว่าขอให้เล่นดีแบบนี้ยาวๆนะครับ เรียนรู้จากเตียโกซิลวาเยอะๆ และเมื่อพูดถึงเตียโกซิลวานะครับ ภรรยาของเตียโกซิลวาก็ออกมาเผยถึงเคล็ดลับที่ทำให้ซิลวาสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดเวลา เขาบอกว่าสามีของฉันเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายหนักมาก เขาเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะ ขนาดฉันเองเนี่ยยังลองดูแลสุขภาพตามแบบซิลวาเลย เช่นดื่มน้ำแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องมีโซดามาผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซิลวาเนี่ยช่วยฉันเรื่องของการสอนออกกำลังกายที่บ้านด้วย มันเป็นอะไรง่ายๆที่พิเศษ เวลาอยู่บ้านก็ออกกำลังกายเบาๆกับครอบครัว แต่ที่สโมสรเตียโกซิลวาทุ่มเทหนักมากนะครับ นี่คือเคล็ดลับในการดูแลร่างกายตัวเอง ออกกำลังกายให้หนัก และทานอาหารให้มีประโยชน์ นี่คือสาเหตุทำให้เตียโกซิลวายังเล่นได้ดีอยู่แม้จะอายุมากแล้วก็ตามนะครับ ปิดท้ายกันที่โมเมนต์น่ารักน่ารัก ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพนี้แล้วนะครับ ภาพที่เอ็นโกโลกองเต้สมัยยังเป็นเด็กตัวกระเปียกนะ ไปยืนขอลายเซ็นนักเตะชื่อดังนะครับ ซึ่งมันมีอดีตโค้ชคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโทมัสบิสเมกนะครับ อดีตโค้ชเยาวชนเยาวชนนะครับ ที่เคยร่วมงานกับกองเต้ตั้งแต่สมัยเยาวชนทีมแรกของกองเต้เลยนะครับ เล่าให้ฟังถึงภาพนี้นะครับ ที่มันน่าประทับใจ เขาบอกว่าผมเนี่ยยังนึกถึงโมเมนต์นั้นเสมอ กองเต้ยังเป็นเหมือนเดิมเลย คือเป็นเด็กขี้อายที่สุภาพเรียบร้อย เขาเนี่ยสามารถยืนรอได้นานกว่า เก้าสิบ นาที เพื่อจะเอาเสื้อไปขอลายเซ็นเลยนะ กองเต้ยังเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะครับ เรียกว่าคนชื่นชมกองเต้มาตลอดนะครับ ว่าเป็นคนที่นิสัยน่ารักจริงๆนะครับ แล้วก็เห็นภาพนี้ผมว่ามันบ่งบอกอะไร ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเด็กดาวรุ่งตัวเล็กคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าอนาคตในวงการจะเป็นยังไง แต่เขาชื่นชอบฟุตบอล แล้วก็ไปขอลายเซ็นคนอื่น แต่ตอนนี้เวลาเปลี่ยนไปกองเต้พัฒนาขึ้นจนพูดได้เต็มปากนะครับ ว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าชื่นชมจริงๆนะครับ เป็นโมเมนต์ที่ว่าตอนเด็กแล้วก็ตอนโตนะครับ แต่ชื่อเสียงเขาเปลี่ยนไป แต่นิสัยของกองเต้ไม่เปลี่ยนไปเลย เรื่องนี้น่าชื่นชมจริงๆนะครับ ก่อนจากไปนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผมอีกรอบหนึ่งนะครับ มียาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ สรรพคุณตามนี้เลย เช่นเดียวกันกับสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ สั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นี้ หรือว่าทาง Facebook Fanpage ก็ได้ บอกว่ามาจากช่องของ Peter Boat เลยนะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย